ฮึบ นี่ไง อุ้ย อือหือเกือบตายนะเนี่ยแต่น่าจะเอาเขาไม่ได้ อุ้ย เอาโดนเฉยเลยผมนึกว่าผมปาไม่โดนนะเมื่อกี้ นี่ไง ตามไหม นี่ไง เฮ้ยจะอืม ฮึบตีทีนึงโดดซัดทีนึงเอ้า โอ้ย อืม ซัดเข้าหน้า ไอ้นี่น่าโดนว่ะ อืม
Saving the world starts with saving.
นี่ <laughs> เฮ้ยไม่ได้วะไม่เป็นไรเอาได้สองตัวนี่ว่ะ ดูดิดูนี่บ้านหนูเราจะตีมัน อ่ะลองลองกับซับก็ได้มา เอากับหนูก็ได้นี่ไงโอ้โหคอมโบเดียวครับผมรุนแรงไหม อืม ปึก นี่ไงโอ้โหโดดตามมาถึงนี่ ตีไฟหน่อยดิ
Saving the world starts with
ตีเดี๋ยวตีก็ได้วะ มากูตีไฟก็ได้ นี่ไงโอ้โห มองไม่ทันเลยอะ ว่าตีโดนเท่าไหร่ คือตายเร็วมาก อุ้ยอย่าหลับเราอย่างนี้หลับเราอย่างนี้เสียวป้อมตี
Here to give legal advice.
ถอยก่อนโอเค
Familiar, you're familiar. So if you don't know by now, then you should probably get familiar. You're familiar.
เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะครับวันนี้นะเราก็อยู่ในเกม Marvel Super War กันอีกเช่นเคยนะสำหรับวันนี้ผมจะมาเล่นฮีโร่ที่มีชื่อว่า Daredevil กับ Daredevil ในวันนี้ที่ผมจะมาเล่นจะเป็น Daredevil เวอร์ชันคลิแตกนะฮะก็คือคลิแตกยังไงเนี่ยผมจัดเซตไอเทมมาอย่างนี้ฮะ เป็นคลิอ่า คลิสามอัน ใช่ไหมเออคลิสามอันนอกนั้นก็จะเป็นอ่าไอเทมฟาร์มป่าแล้วก็ รองเท้าอีกอันนึงก็จะเป็นอะไรวะ อีกอันนึงมันเป็นอะไรวะ อีกหนึ่งไอเทมอะไรวะ อ๋อดาบราตรีครับผมดาบราตรีเอาไว้ทำให้เราโจมตีได้แรง เออ เอาไว้ทำให้เราโจมตีได้รุนแรงขึ้นไงดาบราตรี เอ้าปลาไม่โดนปลาว่าว บ้าเอ๋ย เฮ้ยจะอืม ว่าถ้ามีดาบราตรีบวกกับคลินี่โอ้โหผมบอกเลยว่าถ้ามันติดพร้อมกันสองอย่างนี่คือคลิแตกฮะบอกเลยคลิแตกแน่ นะแตกยิ่งกว่าขี้เอาไม่ใช่ คลิแตกนะไม่ใช่ไม่ใช่ขี้แตกนะ ฮึบ นี่ไง อุ้ย อือหือเกือบตายนะเนี่ย เพิ่มเลือดก่อนโอเคฟาร์มต่อได้ชึบ เฮ้ยไอ้นี่น่าโดนว่ะ เดี๋ยว เราอย่าเพิ่งหิว ต้องใจเย็นๆก่อน
Saving the world starts with saving the neighborhood.
อื มไฟน่าโดนว่ะ มีใครน่าโดนอีกไหม ไฟน่าจะน่าโดนที่สุดในตอนนี้ แต่น่าจะเอาเขาไม่ได้ โอ้ย เอ้า โดนเฉยเลย
An enemy hero has been defeated.
ผมนึกว่าผมปาไม่โดนนะเมื่อกี้ ปาโดนเฉยเลย
I'm not here to give legal advice.
สุดยอดมากฮะ ไม่ให้กลับ เราไม่ให้กลับ นี่ไง ตามไหม นี่ไง
Victory streak.
เฮ้ยจะ อื
An ally hero has been defeated.
ม อุ้ยกลับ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 อย่างนี้กลับก่อนอย่างนี้กลับก่อนไม่ได้ถ้าเราวิ่งไปเราอาจจะโดนได้ฮะ ลองกลับมามามาตั้งหลักก่อนเอ้าแต่เพื่อนเราโดน อ่ะ
They don't teach you this in law school.
ใจเย็นนะเพื่อน
An enemy hero has been defeated.
อุ้ย อุ้ยอุ้ยมาถึงซัดเพื่อนเราใหญ่เลย มาถึงซัดเพื่อนเราใหญ่เลย ยังไง ยังไงอยากโดนใช่ไหมล่ะ อยากโดนใช่ไหมล่ะกลัวเมียเหรอ กลัวเมียเหรอ อยากโดน ป่ะ
I'll take my four senses over your five.
อุ้ย อือหือเสียดายว่ะ
Attention!
เตะ แม่งเลยอ้าว
An enemy hero has been defeated.
ไม่ได้ ไม่เป็นไรเพื่อนได้ครับแบ่งๆกัน เสียดายไอ้ตัวนั้นอ่ะไม่ตายอีกนิดเดียวเองอ่ะเราไม่มีอะไรโดดหนีจากไฟมันเลยอ่ะ
Look out, they're coming at us.
ไม่งั้นก็ได้ ไปแล้ว เสียดายมากเพื่อน โดดโดดเอาเกาะฮะการโดดจะทำให้เราเกาะเพิ่มขึ้น โอเคแก๊งต่อแก๊งต่อไม่รอแล้วนะ
Timing is everything.
ยังไง ฮึบตีทีนึงโดด ซัดทีนึงเอ้า
An enemy hero has been defeated.
โอ้ย อืม
Rampage.
ซัดเข้าหน้าเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้ไม่ได้อย่างนี้เดี๋ยวโดน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่บิงให้อ่ะแล้วมึงไม่ยิงต่อเล่า
An enemy turret has been destroyed.
โหพลาดเลยครับ พลาดเลยอ่ะ ผมก็บิงอันนี้ไม่ทันอ่ะ ลืมเลย อืมตอนนี้การเงินเราอยู่อันดับที่หนึ่งครับ สองพันหกร้อย ถ้าเราแก๊งออกไปแก๊งแล้วได้เรื่อยๆอย่างนี้เราน่าจะรวย ของเราน่าจะเต็ม ริฟน่าจะ แตกเร็วๆนี้
Enemy hero missing.
เย็นก่อนนะเพื่อน โอเค ไอ้นี่น่าโดนว่ะ อืม
An enemy hero has been defeated.
Saving the world starts with saving the
น
An allied hero has been defeated.
ี่ <laughs> เฮ้ยไม่ได้วะไม่ เป็นไร เอาได้สองตัวนี่หว่าเฮ้ย
Double K O.
เฮ้ยอีกนิดเดียวอ่ะไม่เป็นไรเราเอาเอา เอาป่าไปเลยฮะ
I'm not here to give legal advice.
อื้อหือ ใจเย็นใจเย็น ถอยเพื่อน อุ้ย เฮ้ย อุ้ยไม่ได้สักตัวเลย สวยแล้วโอ้ไม่ได้เลยอ่ะเมื่อกี้ อืมน่าจะตีอีกทีนึงอ่ะไม่น่ากระโดดกลับมาเลยอ่ะนึกว่ามันจะตายนะผมเลยไม่ตีอ่ะ ผมนึกว่ามันจะติดไฟตายโอ้ย
Enemy hero missing.
เราเสียดายเราไม่ได้สร้อย ไอ้ดาบรา
An enemy hero has been defeated.
ตรีอ่ะดาบเขียว ถ้าเราได้ดาบเขียวมาก่อนนะ
An ally hero has been defeated.
ผมบอกเลยว่าไอ้พวกนี้ตายหมดเลยนะ
An ally hero has been defeated.
ไปใหม่ฮะไปใหม่ วะ ต้องบวกแล้วครับ ต้องบวกแล้วจังหวะนี้
An enemy hero has been defeated. An ally hero has been defeated.
ไม่ได้ไม่เป็นไรเตะมันออกไปก่อน เสียดายว่ะ
They don't teach you this in law school.
ผมยัง เล่นแดไม่ค่อยพลิ้วนะฮะอาจจะ ดูขัดขัดไปนิดนึง ต้องขออภัยด้วย เฮ้ยไอ้นี่ไม่กลับเหรอ โดนนะมึงโอ้ยมันมีตัวฮิวให้ถึงว่าทำไมไม่กลับ เมื่อไหร่เราจะได้ดาบราตรีวะเนี่ย
An enemy turret has been destroyed.
จัดเลยเพื่อน
I'll take my four senses over your five.
จัดต่อไม่รอแล้วนะ โอ้ยเดี๋ยวมันก็หลับกูอะ ดาบราตรีดาบราตรี เฮ้ยไปกลางดีกว่า ว่ามึงมันโดดใส่มึงแน่เลย ไม่ไม่โดดวะไปไหนแล้ววะ
Look out, they're coming at us.
นั่นไง โดดมาจริงๆด้วย นี่ไง
An enemy hero has been defeated.
กระแทกหน้าเขาให้โอเคเราผมได้ดาบราตรีแล้วชิ้นต่อไปของผมทั้งหมดจะเป็นอ่าคลิล้วนๆเลยนะฮะคราวนี้คือจะเป็นการเพิ่ม เพิ่มคลิแตกเพิ่มความคลิแตก นี่ ไง
An enemy hero has been defeated.
Timing is everything.
อือหืออือหือ ไม่เข้านะเพื่อนเฮ้ยแต่ป้อมแตกก็น่าได้นะ
An enemy turret has been destroyed.
อืม
An enemy hero has been defeated.
โอเคไม่ได้คิว ไม่เป็นไร แบ่งแบ่งเพื่อน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้ามันคลิแตกแล้วมันจะรุนแรงแค่ไหนผมกลัวมันจะจบเกมก่อนที่เราจะได้ไอเทมครบ
Saving the world starts with saving the neighborhood.
ตามแม่งเลยแล้วกัน โอ้ยไม่
An enemy hero has been defeated.
ได้
Victory streak.
I'm not here to give legal advice.
อุ้ยอุ้ยอุ้ย เจ็บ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 ไปก่อนไปก่อนไปก่อน อุ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย โอ้ดูดิพันหนึ่งอ่ะ นี่ขนาดยังไม่มีคลิสักก้อนนะ โอ้โหพันห้าดูดิ ถ้ามีมันจะขนาดไหนเนี่ย คิดดู ลองคิดดู
They don't teach you this in law school.
เดี๋ยวผมขอฟาร์มเอาเลือดก่อน บอกเลยยิงหนูนี่โอ้โหเป็นหนูนาเลยแหละ เฮ้ยและคูณมันไม่ใช่หนูนี่หว่า เราก็พูดซะเสียหายเลย ดูครับถ้าติดติดทั้งคลิติดทั้งดาบเขียวนี่คือ
I'll take my four senses over your five.
บอกเลยว่าแรงมาก จะเอ ปึ้ง
Victory streak.
<laughs> วิ่งมาทำไมตรงเนี้ย วิ่งมาไม่ดูไง โอ้ยมีบัฟด้วยอยากตีแบบ ดูดิดูนี่ว่าหนูเราจะตีมัน อ่ะลองลองกับซับก็ได้มา
Look out, they're coming at us.
เอากับหนูก็ได้นี่ไงโอ้โห
Rampage.
คอมโบเดียวครับผมคว้างอันนี้ทีนึงแล้วก็โดดไปตี ทีนึงตายฮะ
An enemy hero has been defeated.
ไม่ต้องอะไรมาก อุ้ยไม่ได้อะไม่ได้อะเสียดาย
Victory streak.
Timing is everything.
อุ้ยตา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 ย อื
An enemy turret has been destroyed.
มไม่รอดอ่ะ
Shut down.
ได้คลิได้คลิมาหนึ่งอันเองนะเนี่ยอันนี้แค่ คลิหนึ่งอันเองอ่ะ
An enemy hero has been defeated.
เกมจะจบก่อนไหมเนี่ย
An enemy turret has been destroyed.
มาแบกพวกขยะ <laughs> มาแบกขยะ
Narcissist.
อ๋อเป็นเทศบาลว่างั้น มาแบกขยะ
Rampage. An ally hero has been defeated. Rampage.
ขอฟาร์มต่ออีกสักนิดนึงนะ ให้ได้ คลิสักหนึ่งก้อนก็ยังดี สกอร์สวย ยี่สิบสามต่อเก้า เออผมก็เพิ่งเห็น
Assemble.
เรามาเล่นของเราให้มันดีๆแล้วกันเพื่อนอย่าไปว่าเขาเลย เฮ้ยจะไปไหนอ่ะ
Saving the world starts with saving the neighborhood.
อื ม โอ้เก้าร้อยครับขนาดไม่ติดไม่ติด ดาบราตรีนะถ้าติดดาบราตรีนี่บอกเลยว่า เข้าไปดีไหม อืมโอ้ตี ทำไมเนี่ย
I'm not here to give legal advice.
โอ้เลือดเลือดผมลดเร็วมากอะ รอตีคลิปเอาเลือดดีกว่า เฮ้ยผมว่าผมคอมโบเดียวตายแล้วน่ะ ลองไหม เดี๋ยวขอตีคลิปก่อน
Assemble.
เฮ้ยตรงนี้น่าโดนว่ะ ตรงนี้น่าโดนว่ะ
An enemy hero has been defeated.
อ้าว
They don't teach you this in law school.
Attack Surtur!
เอาอะไรก็เอาไปเลยเพื่อน
Attack!
อยากไปลอง combo Rocket Raccoon อะ ว่าเราจะรุนแรงไหม อืม ปึก นี่ไงโอ้โหโดดตามมาถึงนี่
An enemy hero has been defeated.
I'll take my four senses over your five.
Nice assist.
พันหนึ่งอะมันไม่ติดพร้อมกันอะผม
Attack.
อยากรู้เอ้ยเนี่ยพันหกนี่ขนาดมีคลิหนึ่งก้อนนะเนี่ย
Victory streak.
พันหก
Attack.
ปึกโอ้ยไอ้นี่มาโดด โอ้โหไอ้นี่โดดมาก่อนอะไม่งั้นโดนแลคคูนแล้ว
You've been defeated.
เข้ามาแล้วนะเพื่อน
Shut down. Nice assist. Nice assist. Amazing.
เฮ้ ย
An allied turret has been destroyed.
มามามา เอาไหมเอาไหม เราลุมแม่งเลย มันพิมพ์บอกเราว่าได้แค่ลุมเราว่าก็ใช่ไงก็เพราะว่า เขาเล่นกันห้าคนไง เออ เอ อ
An enemy hero has been defeated.
เขาเล่นกันห้าคนอะทำไมอะ ไปเล่นโซโล่ดิหนึ่งหนึ่งดิไป เออร้องอะสู้ไม่ได้แล้วร้องครับ โอ้ยคลิกก็จะได้สามอันละ สามอันก็โอกาสติดน่าจะเยอะอยู่นะเนี่ยพันสี่เห็นไหม เนี่ยพันสี่โอ้โห
Timing is everything.
ไป
An enemy turret has been destroyed.
ปึกอือหือไม่โดนว่ะ เอ
Nice assist.
อ
An enemy hero has been defeated.
ตีไฟหน่อยดิ
Rampage!
Saving the world starts with saving the neighborhood.
อ่ะตีหรือติงก็ได้วะ มากูตีไฟก็ได้ นี่ ไงโอ้โห
An enemy hero has been defeated.
มองไม่ทันเลยอะ ว่าตีโดนเท่าไหร่
An enemy turret has been destroyed.
คือตายเร็วมาก อุ๊ยอย่าหลับเราอย่างนี้หลับเราอย่างนี้เสียวป้อมตี
An enemy turret has been destroyed.
I'm not here to give legal advice.
อืม
An enemy hero has been defeated.
ถอยก่อน โอเค โอ้สองพันครับที่สอง พันสามร้อย
An enemy turret has been destroyed.
ดูโอ้โหสองพันอะ อย่างแรงอะ
Nice assist.
เรียบร้อยจบกันไปฮะโอ้โหที่สองพันนี่ออกดีนะเราออกได้ครบพอดี เราออกได้ครบไหมเนี่ย โอ้โหเราไม่ได้โอ้โห เราตายเยอะไปมั้งเราเลยไม่ได้ เอ็มวี
You look like you have a problem.
พี ดูครับ อือหือเราได้ damage สูงสุด กว่าเพื่อนสูงแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์โอ้ยังไม่ครบเลยอ่ะอีกอีกชิ้นเดียวก็ครบแล้วแต่ไม่เป็นไร แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดเฟี้ยวฟ้าวแล้วนะฮะอ่ะวันนี้ไปละใครอยากลองเล่นแบบนี้ก็ลองไปเล่นก็ได้นะมันก็ดีนะ ตีตีพวก carry ง่ายดีตี mage ง่ายดีไปแล้วครับบ๊ายบาย